มันก็มือนี่จนบาด
เอาวัดแล้วบ่ได้โคตรในโพนนะ
ป้าหน่อใหญ่นะมี
ถ้าเกิดทางนี้เลย ทุกคนนี่น้อยใหญ่เลย
เฮ้ยนอใหญ่อะไรเนาะ
โอ้
ใหญ่ก็ใหญ่แม่ง
มาขอน้อยใหญ่อยู่คน
สมัยก่อน
พักเงาดูน่ะ แม่ง
ไปนั่นน่ะ
เต็มเลยขอกับน้องสาว
อุ้ย
ให้ชิวได้บัด
มีคน
ป้าบ่หน่อใหญ่มีเลย หน่อใหญ่ก็ต้องกระเดี่ยนี่
หลายอีหลี ยอมรับเลย เขาก็ได้ก็มี
เป็นสภาพแต่ละคนหมุนป่า ผู้นี้ให้คักเลยเหือเพิ่น
เมื่อยเด้อ จนหน่อยปะ
นอนแล้วกบ ก็ปลาหน่อย โอ้หนูหนูใหญ่ลิในบ่งคน
หามออกไปได้เลยบัดนี้ บ่ได้ได้สิตัวสิเอาผู้เดียว
เห็นอยู่เพราะว่าไทยไปหาลีแถวข้างพูด
อันนี้ได้ทุกคนละ สัตว์ปุด ยังพันเต็มกระเป๋าซ้ำ จะน้อยจังน้อยเอาดิ
แต่เบิ่งซองกับน้องอยู่ไปจะออกเลยเลยออกยากหน่อย แต่ทำไมหลังก็ออกไป เจ็ดเจ็ดเจ็ด เราจะมี
เหือกข่อยกระดักกระโดด
ใช่ เออมาเขาจะเสียบมา
เด้น่ะ
มา เออเขาจะเสียบมา บัตรมาระวังน้ำ นี่นี่น้องเทิงนี่
เอาแต่ปลายนะ
สองน้องเลย
อ่ะ อ่ะเอาแต่ปลายนะ เออเสียบเอานั่นน่ะเดี๋ยวค่อยว่า จึงบ่เจ็บโอ้ยเสียบโพดอ่อนๆ พ่อละสองคนเลยนะ เอานอนนะ
ใช่
นอนนี่แหละก็นอนนะ
จะไปหาหอยป่ะเนี่ย จะเพิ่น
โอ้ยอยากได้แต่กระปูได้เมื่อปนกีกระตุก ไอ้ ไอ้
เฮ้ยปักมือ
ใช่บ่
เอ้ย
นี่มันกินแล้วนะ
กินแล้ว เอายากเลย เอาสองนั่น บ้านละบ่
จะเอาสองแล้ว
ใช่
ตัวนั้นเด้เด้
แม่งกินมันที่น่ะ
บ่ได้แม่น
เสีย
หันเลย หันเลยนะ น่ะ
อืมมันใหญ่ หมดเลย
ถ้าจะฆ่ารับหน้าแล้วแล้วบ่มีคนหาเนาะ
อืม <laughs>
เต็มแล้ว
ไป
ไง
เสียมไปเลย
ห้าสิบ จะเอา
ระวังมีด
ออกข้างไหน
นี่นี่ทางนี้
ข้างนี้มันยากข้างนี้เลยบ่
เออมาเลยมันเก่ากัน มี
พูดพูด ฮะ
ตอนนี้เรากำลังออกจากป่านะทุกคน
กัน
พ่อหน่อไม้อีกแล้วตอนนี้ มาให้พ่ออีกแล้ว
ว้าว
ฮะ
อ่ะ นั่น
เป่าหนึ่งแล้ว เป่าหนึ่งแล้วมิด
นะ
ไปไป
เออลืม ข้างไหน
นี่นี่ทางนี้ ทางพี่บนเขามานี่
นี่บ่
นี่นี่หูนี่นี่
ฮะ
นี่ นี่หูนี่เออไปนี่
นี่จะบอก
ไปรถ
ยังบ่เห็นมา
นี่นี่ไปดิ กล้องงาไหมเห็นบ่
นี่มันสงบ
เนี่ยนะปากกูถือพี่
บัดตอนลงมาจะ จะเริ่มแต่บ่ได้ บ่ได้ยอมนะเฮ้ย
ไม่ยอมเลย
เรียบร้อย
ลงห้อยแล้วมาหอยไว้อยู่ในเช้าเนาะ
บอกเลย
ปอกเลยได้ปอกเลยได้มันนี่ขั้นตอนการปอกแล้ว
คุณไม่จีรอนะ
บริการนี่
หวย มาเสียมันสิคุณจีรอนะเข้าใจละ
บ่เห็นบ่สองเสี่ยวนะ
มันก็ขึ้นเมื่อแล้วไปจัก
โทษมึงดู
วันนะเห็นเสียงอยู่ผู้
โทษมึงดู ของเฮาน่ะบ่มีสัญญาณในของเฮา
อ้าววันนี้เอาโทรศัพท์มา โทรศัพท์มาอยู่เพิ่ม
เออ
ออกออก
ตอนนี้อรไทยยังไม่ยอมยังไปซับเอานอใหญ่อยู่
ไอ้ยังบ่ยอม
<laughs>
เนี่ยเนาะ เก็บกะเล็บ
ใส่เห็ดนะ มีเห็ดอีก
บ่มีหานนะสองเสี่ยวนะ
พากันพอกเลย
ที่ได้ลายบันไดข่อยกับหน้า
เออเออก็จะจำหน้าเขาจะดีเนาะ
ปอกแล้วสิไปปอกทิมสิเฮือนแล้วมันบ่เคย
ไม่ปอกอยู่ห้องแล้ว
อ๋อบอกนี่ก็บอกแล้วจะเป็น
บ่เขาจะมาปอกอยู่ห้อง
โน่แล้วนะ
น่ะเพราะว่าเพราะว่ากระทั่งมันเปื้อนเนาะ
ตอนนี้สองสาวกำลังมาตอนนี้
ป้าจะไปหอดผู้
พุ่ง
ไม่ใช่
ผู้
ปอกกระยางมาปอกเฮือนแล้วนะ หิวมากนักกระยางฮะ เก็บใส่กระทั่งโลด
ตายมา
ขอเมื่อประกอนก้อนจะลงเก็บหอยน่ะใต้ได้ตอนนี้
มีหอยใช่ปะ
ธรรมดา
นี่
อีใส่เก็บเลย
เดี๋ยวบางผูทางผู
เก็บขึ้นเลย
พอตายวะ ทางพูดวะ เราเก็บเราหัวจะลงยางไว้
หน้าเขาบอกให้คอยเก็บว่ะ
มาให้เก็บเนี่ย
บ่ให้คอยเก็บหอยเพิ่นสิเก็บเพิ่นว่ะ
บอกว่ามันบ่ไว้ไปนั่งถ่ายไปนั่งถ่าย
มันบ่ไหวอีหลี มันอยากได้ ได้เป็นไดสุโตน่ะ
ปอจะไปมาไกล
เป็นแนวใด
ตัวเป็นอะไร น้ำนี่กินอะไรแม่น้ำนี่
มันสิตายเลยนี่
คนเล็ก
โอ้ย
แก่เสื้อใช่แล้วยุ่งจะกินแล้วปะนี่
คอยนี่ก็สิตายคือกันนั่นแหละ
แก่เสือเลย
แล้วพอตัวอันเก็บหอยหอยอยู่นี่
ป้านี่นะไม่เจ้าถิ่นเด้อนี่เด้อ
นั่งถ่ายอยู่โฮมเด้อ
โหดเกินอันนี้นะเต็มถังอ่ะเนี่ย
อายนะ
นั่งขายอยู่โฮมหัวหน้านี่
ว่าหนานะบ่ไหวแล้วว่าหนา
คือการแกะเสือตั้งแต่
ไปไปไปนั่งขายอยู่โฮมแล้ว
เขาไปในเดียวหนึ่ง บ่ไหว
เป็นอะไรตัวน่ะ
หอบเลย
แล้วไปเลาะทงเองครับนะ
ให้เสียมให้เอ็ดตายหาเองก็ยืนผัดวีวีเองก็แก้เสือ
หักไปฮอดพูด
เอ็งน่ะทีมกุ๊บให้หน้าไปไกลกระโดดเลย ได้ยินเสียงมาไกลในห้องนะป้าโต
อือ
เองก็หา
อยู่แถวนี้
ให้ตายหาคนเดียวเองก็ยืนซื่อๆ
น่านอนพักผ่อนโต
เองก็ผัดวีแผกแผกแผก
ตัวแห้งนอนหน่อยเดียวนะ
โมแมน
มันยุ่งมันห้อน
ฮอน ยางหมดผมก็ขาดใกล้จะตายมียาง เป็นเรื่องส่วนประกอบจนโนบไหว
สงสัยจะไม่ได้หาหวยแล้วเบิ่งกัก
ซี่คำคำเนาะซี่หุ่มๆจังห้าก็ได้หอยนะ
เออ ตอนเด็ดอ่อนได้อยู่
เฮ้ยตียุ่งให้แน่แน่นะผักนี่ นี่นี่เว้ย นี่นี่นี่
ตีเอง <laughs> บอกกันตีก็ไม่ไปตีไอ้
อย่าอย่าตี
นี่นี่นี่
ไม่เขียนไหน
เตะสิ
ตีเอง
ลองเหยียบมีดนะตีนะ
ไหนเป็นอะไรเลย
มันกัดเอ็งกระดักกระโดดยุ่ง
ฮะ
ไหนเองแดงวะ
มามีนะ
บอ
มันจะแปลกนะตัวนี้
เองนี่เฮ็ดสองหลอกบูไว้
เอาได้ไหนปะนี่
กินได้ดิบ่
เก็บกระแป้งให้นะครับนี่เดี๋ยว
ขึ้นมั้ปะนี่
ขึ้นมาได้เลย
สิบรอดแล้วผมแก้เสื้อแล้วมึงคักละ
เอามาได้กุบ
วันนี้ก็ไม่เช็ดแบบแบบแบบอยู่
ไปห้อยบนไป
มายากแล้วคนเจ้าถิ่นทางนะ
ไปตื้อยางกันเลย
โหดเกินเลย
มาแล้วไม่เสียมเองสิห้ามกับหน้านี่เออเอาเอา
แต่ได้ระวังเตะสลุดนะ
บ่เอาเลย
เนี่ย
เฮ็ด
ถือว่าสุดยอดแล้วแบบนี้นะ ไม่คอน้องมันตะป่าเนี่ย พี่พี่ยังหลัดป่าเลยพี่ หลัดคันเลยเนี่ย
ฮะ
นี่นะไปทางใต้จะไปแต่
หลัดคันนาเลย ปลาลาดเอานะไทย
แต่กับที่เฮ็ดกันแล้วบัดนี้
มือกล้อง ปลาลาดหุบเลย
ก็ เขาก็ ไม่ใช่หอยนะเอาไปเอา แม่บอก
ใส่
คุณรู้ว่าบอกที่จะดำหน้าผม
โอ้ยอย่าเราจะมาเอา
ปะ
บ่ได้จังมาเนาะ
อืม
ไกลคนละ เอาไปก่อนไม่ว่าจะสิล้มนะ ไปก่อนพ่อจัน ไป
คือแล้วบนก็ม่วง นั่งหน้าเฮ็ดเปิดเข้าไปเด้อ
แล้วทดให้อะไรคุณรัศมี เอามาเขาจะ แบกคนเดียวใช่ไหมปกลงไหม
บ่บ่
เอาสิมัดกระเป๋าที่ใส่นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮะนี่ ก็ว่าฮะ หายไปไทยไปทุกกันนะ
ขมือนบ่
บอกร้องเขาสิผูกแล้วก็เขาสิหามอันนี้
บ่กระยาอะไรเต้ ไปยังไว้
บ่ไหวบ่ไหวนี่ก็
แจ็คพอต
โอ้ลงได้ไหมเขาสิแบกเองนี่ เขาสิหามอันนี้
บ่มันนักอ้าย ยึดหน้าก่อนเขานั่งเขาเกิน
ตอนนี้เขากำลังเมื่อนะทุกคน กำลังขึ้นเมื่อตอนนี้ ทั้งหาบทั้งค้อนทั้งล้มก็ถึงคือโคม มีบัดนะ
อ๋อนี่ห้อยนี่
ก็หอยเก็บหอย อัน
เลื่อนหน่วยหนึ่ง
ครับเอาแล้วว่ามึงเนี่ยติดส่ง
ใช่ไหม
เลี้ยวนั่นแหละ
บกล้าลงหน้าเพิ่นนะ
ทั้งแบกทั้งค้อนตอนนี้ คุณรัศมีถือว่าสุดยอดแล้วมันนี่ เรือแตก
ยอดมาเลย
แบบชิวๆเนาะสองคนทางหน้าเนาะ
นะแล้วตอนนี้ โอ้ จะเมื่อยก่อนหน่อยหนึ่ง
มันคือไหลไปหาเจ้า
แหกแล้ว
ผู้หนึ่งต่ำผู้หนึ่งสูง
ตั้ม
จะไหลเลย อ้าคอยมาเพื่อนมันก็ไกลแท้เนาะ
เจ้ามันดึงไว้แล้วมาตั้มมันแล้ว
คุณรัศมีนอนนี่รับปิ้งแล้วมาเล่งเนาะ
เหนื่อยเลยยังวะ
สภาพ เบิกสภาพ
ฮ้อนประเทศบ่นั่น นะได้นะ
เศร้าห่มนะเนี่ยนี่ขนาดเศร้าห่มนะยืนตากแดด
เสมอยืนตากแดด ฮ้อนไร คือว่าสุดยอดแล้วมัน
เสมอยืนตากแดดคุณรัศมีตอนนั้นเสมอยืนแก้เสื้อใส่แดด